วันนี้จะมารีวิวต่อนะครับ Suzuki จี ดี หนึ่งร้อยสิบ ครับ ตอนนี้ใช้ไป เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบหก กิโลเมตรครับ ก็ถึงเวลาต้องดูแลดูรักษาเรื่อง ไส้กรองอากาศครับ วิธีถอดไส้กรองอากาศเนี่ยก็คือถอดแผงข้างนะครับ กระเป๋าข้างเนี่ย ฝั่งซ้ายมือนะครับ ออกมาก็ จะมีหมุดอยู่ ครับ เป็นพลาสติกเนี่ยอยู่หนึ่งตัว นี่หนึ่งตัวถูกไหมครับหนึ่งตัว แล้วก็ข้างล่างเนี่ยไม่มีนะครับข้างล่างไม่มีแล้วก็มีตัวนี้หนึ่งตัวเนี่ยครับ ให้ดึงให้ดึง ฝากระเป๋าเนี่ยข้างบนก่อนก็คือแถบที่ติดหมุดอะไรเงี้ยก่อน แล้วก็ ดึงตัวนี้ก็คือดึงฝากระเป๋าเนี่ยไม่ใช่ดึงตัวนี้นะดึงฝากระเป๋าเนี่ยตำแหน่งนี้ก่อน แล้วมาตำแหน่งนี้ แล้วมาตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ครับ แล้วก็ ให้สังเกตนะครับสังเกตเนี่ย ตัวนี้มันเป็นตัวสับ ล็อก เป็นแบบสลักฝาของฝากระเป๋าตัวล่างนะครับเราก็ดึงขึ้นมา แนวแนวด้านบนนะครับดึงดึงขึ้นดึงขึ้นด้านบนครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ เนี่ยจะเห็นสลักฝากระเป๋าเห็นไหมครับนี่ครับแล้วก็ ดึงขึ้นขั้นด้านบนแค่นี้ครับคือดึงออกมาก่อนดึงเนี่ยออกมาก่อนพเยอะออกมาปุ๊บแล้วดึงขึ้นขึ้นขึ้นด้านบน ก็เป็นอันเสร็จ เรื่องฝานะครับแล้วก็มาไขน็อตหนึ่งตัวสองตัวสามตัวเป็นบอทน็อตของไส้กรองอากาศนะครับ เนี่ยสี่ตัวนะครับแล้วมีอีกตัวหนึ่งห้าตัวแล้วก็หลบสายนิดนึงตรงนี้ครับ มันจะหลบสายออกมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ คลายน็อตออกแล้วห้าตัวนะครับ น็อตเนี่ยใช้สกรูไลปากแฉกไขครับก็เครื่องมือก็มีแค่สกรูไลอันเดียวนะครับ <coughs> พเยอะมาแค่นี้ครับเนี่ยแค่นี้ ก็จะเห็นไส้กรองอากาศ เนี่ยเครื่องมือก็มีสกรูไลอันเดียวครับ แล้วก็มา มาถอดน็อตของ ตัวไส้กรองเลยนะครับเมื่อกี้เป็นฝาฝาหม้อของไส้กรองอากาศอันนี้ก็มาถอด เนี่ยตัวนี้เป็นน็อตไส้กรองอากาศหนึ่งตัวสองตัวสามตัวนะครับก็เปิดแผ่น เนี่ยเป็นแผ่นแบบคล้ายๆเป็นฟองน้ำเดี๋ยวออกมาก่อน ครับ ก็จะเห็นตัวไส้กรองนะครับ ก็ถอดน็อตแล้วก็ดึงดึงออกมาครับ ก็จะเห็นหม้อกรองครับ อันนี้ก็สะอาดมากเลยแต่ว่าไส้กรองไม่มีรั่วเลยคือมีรั่วเข้าไปมันไม่มีฝุ่นเข้าไปอยู่ข้างในอันนี้ไม่มีไม่มีการรั่วเลย คือไส้กรองค่อนข้างจะละเอียดมากครับ เนี่ยตัวไส้กรองแบบนี้เป็นทองแดงครับเป็นทองแดงเห็นไหมครับเป็นทองแดงครับ ถอดไม่ได้นะครับคือต้องเอาไปใช้ blower เป่า ครับ เป่าย้อนนะครับไม่ใช่เป่าไม่ใช่เป่าแถบนี้นะครับ ไม่ใช่เป่าแถบกระดาษนะครับเป่าแถบทองแดงนะครับย้อนออกมานะครับทำความสะอาดไส้กรองนะครับ กับวิธีการก็ไม่มีอะไรมีแค่นี้ครับง่ายๆนะครับ ไปเป่าเสร็จแล้วก็ใส่เข้าที่เดิมครับ ใส่เข้าที่เดิมครับ ครับแล้วก็ขันน็อตครับ ส่วน จะมีฟองน้ำ ฟองน้ำเนี่ยควรไปทำความสะอาดด้วยนะครับเพราะว่าจะมีฝุ่นเกาะอยู่เห็นเห็นเลยครับเนี่ยมีฝุ่นเกาะอยู่ด้านในนะครับ เห็นเห็นเลยครับ ด้านนี้ด้านในไม่ไม่ใช่นี้ด้านในด้านนอกมีฝุ่นเกาะก็ไปทำความสะอาดด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ประกอบกลับเข้าที่เดิมนะครับ ตัวที่เป็น ฟองน้ำนะครับ ก็เอามาซักสไลด์นะครับเอาใช้สไลด์ซักนะครับซักน้ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปตากแดด ครับไม่ใช่ตากอย่างนี้นะครับอันนี้เอาไปล้างน้ำก่อนนะครับแล้วก็เอาไปตากแดดพอแห้งแล้วก็ไปใส่ ไว้ที่เดิมนะครับแล้วก็ประกอบฝาข้างเข้าไปก็เป็นอันเสร็จพิธีครับไม่มีอะไรครับ ครับ ครับ ประกอบไส้กรองไปแล้วก็เดี๋ยวรอฟองน้ำซึ่ง เอาไปซักแล้วนะครับก็เอาไปตากแดดสักยี่สิบนาทีให้มันแห้งนะครับ พอแห้งเสร็จแล้วก็มาปิดปิดฝาก็ฝุ่นอย่างเงี้ยทำความสะอาดซะด้วยนะครับก็เช็ดทำความสะอาดด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ ก็ วิธีทำทำความสะอาดไส้กรองก็ เรียบร้อยเสร็จนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าถ้ารอให้ไส้กรอง ส่วนที่เป็นฟองน้ำแห้งอาจจะ อีกยี่สิบนาทีนะครับ ครับประกอบฝา นะครับใส่น็อต ก็ประกอบ ฝากระเป๋าเข้าไปครับก็แค่นี้จบแล้วครับ ผม ใช้มาก็ เจ็ดพันห้าร้อย โลนะครับปีกับสี่เดือนตอนนี้ครับ ไส้กรองยังเป็นของเดิมอยู่ไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับไส้กรองรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะทนนะผมดู วัสดุที่ทำก็เป็นทองแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ครับสวัสดีครับ